สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นครฮีลใจวันนี้อยู่กับพรีนพิชยาพรโพสง่านะคะชวนคุณผู้ชมค่ะพูดคุยกันถึงเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพใจ โดยเฉพาะวัยแรงงาน เพราะว่าแน่นอนนะคะ มีผลต่อทั้งคุณภาพชีวิต แล้วก็ประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ มีการสำรวจจากองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO นะคะพบว่าประชากรวัยแรงงานทั่วโลกค่ะ มีภาวะเป็นซึมเศร้ากว่า 264 ล้านคนนะคะ และอีก 284 ล้านคนเผชิญกับปัญหาเรื่องของความวิตกกังวลที่ผิดปกติด้วย สิ่งนี้ส่งผลต่อคุณภาพชีวิต และแน่นอนก็ส่งผลต่อเรื่องของประสิทธิภาพประสิทธิผลของการทำงานด้วยเช่นเดียวกันทำให้เป็นความท้าทายของหลากหลายองค์กรค่ะที่จะหาวิธีในการช่วยเยียวยาจิตใจ หรือว่าฮีลใจพนักงานนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสานสัมพันธ์ของคนในองค์กรนะคะ กระบวนการที่จะทำให้พนักงานรู้สึกผ่อนคลายหรือว่าเบาใจมากขึ้นระหว่างการทำงาน รวมไปถึงแนวทางในการช่วยไขปัญหาแก้ปัญหาให้กับเรื่องราวส่วนตัวด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ThaiPBS ก็เป็นหนึ่งในองค์กรนะคะที่เผชิญความท้าทายในเรื่องนี้เหมือนกัน หากคุณผู้ชมได้ติดตามนครฮีลใจหลายครั้งก็จะพบว่าพรินได้พาไปสำรวจกระบวนการต่างๆ ที่ทำให้พนักงานได้กลับมารู้ตัวดูใจ แล้วก็สำรวจความคิดของตัวเองมากขึ้น อย่างเช่นสติสเปซนะคะ แต่วันนี้ค่ะเรามีโครงการใหม่ที่เพิ่งจะเปิดนะคะ พื้นที่ให้พนักงานได้เข้ามาใช้ประโยชน์ อย่างการพัฒนาพื้นที่สีเขียวให้เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ฮีลใจพนักงานได้ ในชื่อสวนฮีลใจเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ นครฮีลใจวันนี้พรีนพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่สวนฮีลใจ หนึ่งในฐานใหม่ของโครงการฮีลใจคน Thai PBS นะคะ เรียกว่าเป็นการติดตั้งโปรแกรมค่ะที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพจิตสุขภาพใจให้กับพนักงานนะคะ เราเยียวยาใจของตัวเองได้ผ่านโปรแกรมเหล่านี้ แต่มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเขาให้เริ่มจากตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม You are here รู้ตัวดูใจรู้สึกตัวอยู่ตรงนี้ที่นี่ตอนนี้ลองมาดู guideline กันสักหน่อยนะคะ เขาบอกว่าให้เริ่มต้นด้วยลมหายใจ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก้าวไปอย่างช้าๆ สังเกตสิ่งที่อยู่รอบตัวด้วยความเงียบนะคะ แล้วก็พยายามระลึกถึงตัวเองให้มากที่สุด หลายครั้งที่ใจชอบเตลิดออกไปไกล ออกไปฟุ้งซ่านกับเรื่องอะไรก็ไม่รู้ รู้สึกตัวให้ดีว่าเรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ป้ายจะคอยแนะนำเราค่ะ แล้วก็บอกเราเตือนเราให้เราอยู่กับตัวเองเสมอ คำถามแรกที่โจทย์ถามเราค่ะ วันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณผู้ชมคำถามนี้สามารถเริ่มต้นกับตัวเองได้ตั้งแต่ตอนตื่นนอนเลย วันนี้เราเป็นยังไงบ้างนะ สบายดีหรือเปล่าคะ รู้สึกยังไง มีอะไรที่ไม่สบายใจหรือเปล่า ก้าวต่อมาค่ะ เขาถามว่าที่เธอรู้สึกอยู่ตอนนี้เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ ความเศร้า ความเครียด ความเหงา หรือความสุขทุกความรู้สึก ดังนั้น ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าวันนี้เนี่ยเราไม่โอเคเลย โกรธมาก ก็เป็นปกติค่ะ รู้สึกเศร้ามากๆนะคะ ให้ยืนอยู่จุดสีน้ำเงินนะคะ รู้สึกกังวลนะคะ อยู่สีเหลือง รู้สึกมีความสุขดี อยู่สีเขียวนะคะ และถ้ารู้สึกโกรธมากๆเลย มีคนทำให้เราโมโห ก็มาอยู่ตรงจุดสีส้มเนี้ยค่ะ แล้วก็เลือกนะคะว่าความรู้สึกของเราในจุดไหน ก้าวไปในสัญลักษณ์ที่เป็นสีที่ตัวเองเลือกเมื่อสักครู่ค่ะ ถ้ามีความสุขอยู่ก็มาอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้มองตัวเองเป็นดอกไม้บาน แต่ถ้ารู้สึกเศร้าใจมากๆ มาอยู่ตรงนี้นะคะ หายใจเข้าลึกๆอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มองตัวเองเป็นน้ำนิ่ง ให้รู้สึกถึงอากาศที่ผ่านเข้าออกจากปอดของเรา ให้นึกค่ะว่าอากาศที่มันเข้าไปในตัวเราเนี่ยมันช่างสดชื่นจริงๆเลย แต่ถ้ารู้สึกโกรธมากๆนะคะ ให้มาเวนี้เลยค่ะ เลือกถุงน้ำหนักที่ตรงกับความรู้สึก ถ้าเกิดว่าเราโกรธนิดหน่อย ก็ให้หยิบถุงเล็กค่ะ โกรธปานกลาง หยิบถุงกลาง แต่ถ้าโกรธมากๆนะ ให้หยิบถุงใหญ่ไปเลย หยิบถุงนี้ดีกว่า โอ้โห หนักเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าให้ถือค้างเอาไว้ เขาก็ถามอีกครั้งว่า ที่ถือเนี่ยหนักไหม หนักนะ แล้วมันเป็นความหนักที่เป็นรูปธรรมค่ะ หนักนะ แล้วไอ้ความรู้สึกโกรธที่มันทำให้เราหนักใจแบบเนี้ย เราอยากจะแบกมันต่อไปอีกหรอ ดังนั้นเขาบอกว่า ถ้าเราอยากจะถอนความรู้สึกนี้ออกไปจากใจ ให้โยนถุงนี้ทิ้งไปเลยค่ะ ทิ้งไปแล้วความรู้สึกโกรธวันนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ เปิดว้ามาตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม เป็นสวนเซนจำลองนะคะ เหมือนทรายที่ใช้ในสวนเซนมีความละเอียดมากๆเลย เขามีอุปกรณ์นะคะ ในกล่องที่เตรียมไว้ให้เป็นชุดเครื่องมือ น่ารักมากๆค่ะ นี่คุณผู้ชมลองดูว่าเราสามารถทำอะไรกับตรงนี้ได้บ้างนะคะ บางทีเราก็ใช้เวลาอยู่นิ่งๆ แล้วก็ทำอะไรเพลินๆ แบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะคะ ในชีวิตประจำวันที่บางทีต้องใช้สมองคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะแยะมากๆแล้ว แต่ในทางธรรมนะคะ หรือว่าการสำรวจใจเนี่ย การหยุดคิดคือสิ่งสำคัญที่สุดเลยค่ะ ที่จะทำให้ใจของเราเบาขึ้นนะคะ มาอยู่ตรงนี้ฐานที่ 3 ค่ะคุณผู้ชมเปิดประสาทสัมผัสทั้ง 5 นะคะณจุดตรงนี้อย่างแรกเราจะทำตามโจทย์ของเขากันค่ะ ฐานที่ 1 เนี่ยจุดที่ 1 เขาบอกว่าให้ taste the air นะคะ หายใจเข้าลึกๆ ลิ้มรสอากาศที่เคลื่อนผ่านนะคะ ผ่านจมูก ผ่านปากลำคอเข้าไปในปอดลึกๆค่ะ ลองมาหายใจเข้าลึกๆไปด้วยกันนะคะ ไม่คิดถึงเรื่องอื่นค่ะ คิดถึงลมหายใจของตัวเองนะคะ ถัดไปค่ะ จุดที่ 2 เดินหากลิ่น 2 กลิ่น มีกลิ่นอะไรบ้าง กลิ่นของใบไม้ค่ะ พี่รู้สึกถึงกลิ่นของไอน้ำ สัมผัสถึงความเย็นด้วยเหมือนกันค่ะ จุดนี้ค่ะโจทย์ของเขาก็คือให้สัมผัสวัตถุหรือว่าพื้นผิว 3 ชนิดนะคะ แล้วก็บอกว่ารู้สึกยังไงบ้างค่ะเดี๋ยวลองไปสัมผัสกันดีกว่า สัมผัสกับอะไรดี ใบไม้ตรงนี้ละกัน ใบไม้นี้มีความนุ่มค่ะคุณผู้ชม ความนุ่มของใบไม้ทำให้เรารู้สึกถึงความอ่อนโยน ลองมาสัมผัสกับพื้นผิวของลำต้นไม้ ลำต้นของต้นไม้มีความขรุขระนะคะ อย่างที่ 3 ค่ะ พี่มาสัมผัสพื้นผิวของกำแพงนะคะ มั่นคงแข็งแรงเหมือนกัน แต่ว่าแตกต่างจากต้นไม้ที่มีชีวิตชีวามากกว่านะคะ ใจของเราจะแข็งแกร่งเหมือนกำแพง หรือว่าจะเหมือนต้นไม้ดีคะคุณผู้ชม ลองไปดูโจทย์ถัดไปกันดีกว่าค่ะ โจทย์ที่ 4 ค่ะ หยุดฟังสักพักนะคะ มีเสียงของนกนะคะ มีเสียงของลม มีเสียงของน้ำที่ถูกเปิดเพื่อที่จะรดน้ำต้นไม้ แล้วก็มีเสียงการทำงานของเครื่องบำบัดน้ำเสียค่ะ และตอนนี้เสียงของเครื่องบินค่ะ เสียงนี้ดังมากๆ งานวิจัยบอกนะคะว่าเสียงจากธรรมชาติเนี่ยช่วยฮีลใจเราได้ ส่วนเสียงที่มาจากมลพิษต่างๆ อย่างเช่น สิ่งที่เราเรียกว่าเป็นมลภาวะทางเสียง บางครั้งก็บั่นทอนจิตใจของเราเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมมีโอกาสอย่าลืมที่จะหาเวลาฟังเสียงจากธรรมชาติด้วยนะคะ และโจทย์สุดท้ายค่ะ 5 สิ่งที่คุณเห็นตรงนี้มีอะไรบ้าง โอ้โห ลองสังเกตไปด้วยกันนะคะว่า 5 อย่างที่เราสังเกตได้มีอะไรบ้าง สิ่งที่พรีนเห็น อย่างแรกค่ะ นุ่น ลูกมะพร้าวอยู่สูงมากเลย ถ้าไม่สังเกตเนี่ยไม่เห็นเลยนะเนี่ยพรีนเห็น ดอกบัวค่ะคุณผู้ชม นอกจากดอกบัวที่ทำให้เรารู้สึกเบิกบานค่ะคุณผู้ชมในบ่อน้ำนี้ก็ยังมีสิ่งมีชีวิตน่ารักน่ารักพรีนเห็นหอยค่ะ ยังมีสิ่งมีชีวิตบนโลกอีกเยอะแยะที่ใช้ชีวิตแล้วก็พยายามมีชีวิตต่อไปเหมือนกับเรานะคะ และบริเวณใต้ร่มไม้นี้นะคะพรินเห็นนกเต็มเลยค่ะ มีนกหลากหลายสายพันธุ์นะคะ เมื่อกี้เนี่ยมีทั้งนกเอี้ยง นกพิราบนะคะ และมีกาด้วย มาดูอย่างที่ 5 กันค่ะ ต้นสัก ThaiPBS ของเราปลูกต้นสักหลายต้นนะคะ ซึ่งต้นสักเนี่ยเป็นหนึ่งในต้นไม้ที่ช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้เป็นอย่างดี เพราะว่าต้นของเขามีขนาดใหญ่ ที่สำคัญค่ะ ใบของสักที่มีขนาดใหญ่มากๆ เช่นเดียวกันเนี่ยก็ช่วยเป็นกำแพงฝุ่นให้กับกรุงเทพมหานคร ช่วยกรองฝุ่นกรองมลพิษทางอากาศนะคะ เราก็มาปลูกไว้อยู่บริเวณนี้ด้านหน้าสถานีนะคะ เพราะว่าใกล้กับถนนใหญ่นั่นเองค่ะ และแน่นอนค่ะว่า ใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาจากต้นแบบนี้ ต้นไม้ผลัดใบ ตามธรรมชาติแบบนี้ก็ทำให้เราได้เห็นวัฏจักรหรือว่าวงจรของชีวิตค่ะ ครบแล้วค่ะ ทั้ง 5 อย่างนะคะ จากโจทย์ให้หาสิ่งที่เรามองเห็น และก็เป็นภารกิจของฐานที่ 3 หรือว่าฐานที่ชวนเปิดใจสัมผัสทั้ง 5 ค่ะ
มีส่วนที่จะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกันอยู่นะ
ได้เห็นบรรยากาศนะคะแล้วก็รายละเอียดของกิจกรรมทั้ง 3 ฐานภายในสวนฮีลใจ Thai PBS กันไปบ้างแล้วค่ะคุณผู้ชมจริงๆ ถ้ามีโอกาสก็สามารถมาร่วมกิจกรรมได้นะคะ แต่สวนแห่งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการฮีลใจคน Thai PBS ค่ะ ที่ ThaiPBS เองของเรามีความมุ่งมั่นนะคะ ที่จะทำให้พนักงานนั้นมีความสุขเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มเติมขึ้นด้วยค่ะ แต่นอกเหนือจากสวนฮีลใจแล้ว พันธกิจนะคะยุทธศาสตร์ หรือว่าวิสัยทัศน์ของผู้บริหารเป็นอย่างไรบ้างค่ะต้อนรับรองศาสตราจารย์วิลาสินีพิพิธกุลนะคะผู้อำนวยการองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียนผอ.ปุยนะคะ
ได้เลยค่ะ
เรานั่งอยู่ใต้ร่มของจามจุรีต้นใหญ่ ซึ่งเป็นหนึ่งในต้นไม้กว่า
อืม
200 ต้นที่เป็นต้นไม้ใหญ่ของสถานีเรา แล้วเป็นต้นไม้ที่เรียกว่าถูกจัดให้เป็นต้นไม้แผ่ร่มเงาได้มากที่สุด1,001เลยค่ะ มันฮีลใจจริงๆนะคะผอ.
ใช่ค่ะ ThaiPBS เป็นองค์กรสื่อ เพราะฉะนั้นคนทำงานที่นี่เนี่ยเรียกว่า ทำงานกันหนัก นะคะแล้วก็อยู่กับหน้างานที่มีระยะเวลามีตัวเร่งเยอะแยะเต็มไปหมดเลยต้องเจอกับผู้คนกับประเด็นเรื่องราวสถานการณ์มากมายไปหมด ดังนั้น ความเครียดก็จะสูงคือคนทำงานที่นี่มีความเครียดอยู่แล้วทางอย่างที่บอกกดดันเรื่องเวลากดดันเรื่องงานนะคะดังนั้นแล้วก็พอ ThaiPBS ประกาศออกไปตั้งแต่เมื่อต้นปีนี้นะคะว่าเราจะเป็นองค์กรสื่อที่จะส่งเสริมเรื่องของสุขภาวะทางจิตในสังคม เราก็กลับมาดูคนของเราด้วยนะคะว่าในฐานะคนสื่อที่ต้องเผชิญกับความเครียดมากมายในหน้างานเนี่ย เราจะช่วยกันผ่อนคลายความเครียดของพนักงานได้อย่างไร แล้ว ThaiPBS เราเชื่อค่ะว่าการผ่อนคลายความเครียดไม่ใช่แค่ บอกเชิง how to ให้พนักงานทำ1 2 3 4 5
ค่ะ
บางอย่างมันเป็นเรื่องข้างใน
อืม
มันต้องทำให้ข้างในเราแข็งแรงด้วยก่อน
How to เดี๋ยวนี้เขาแชร์กันเยอะมากเลยว่าจะฮีลใจตัวเองยังไง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้เวลาอยู่ในสถานที่ทำงานไม่น้อยเลยนะคะ เผลอๆบางคนเนี่ยอยู่ที่ทำงานมากกว่าอยู่ที่บ้านเสียอีก
มากกว่า ใช่ค่ะดังนั้นพื้นที่กายภาพก็เป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งนะคะในการที่จะช่วยทำให้การทำงานผ่อนคลายทำให้ความรู้สึกดีขึ้นนะคะเย็นขึ้นนะคะซึ่งจริงๆต้องบอกพื้นที่สีเขียวของ
ค่ะ
ThaiPBS เยอะอยู่แล้วนะคะก็พื้นที่เนี่ยเอื้อให้เราจัดกิจกรรมเรื่องของฮีลใจได้ค่อนข้างดีแต่อย่างที่บอกค่ะมีแค่พื้นที่ก็อาจ จะยังไม่มากพอนะคะอาจจะต้องมีการออกแบบพื้นที่ที่ทำให้พนักงานได้มาทำกิจกรรมในพื้นที่นั้นแล้วจุดสำคัญที่สุดคือเราอยากเชิญชวนพนักงานของ ThaiPBS หรือคนที่เข้ามาในพื้นที่นี้ได้ผ่อนพักตระหนักรู้ได้มีเวลาอยู่กับตัวเองฟังเสียงลมหายใจตัวเองทบทวนความรู้สึกของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
จริงใจกับความรู้สึกตัวเองนะคะก็อาจจะช่วยทำให้เราผ่อนคลายความเครียดลงไปได้ค่ะ
ค่ะโอ้โฮจริงใจกับความรู้สึกของตัวเองคำนี้สำคัญนะคะเพราะว่าบางทีเราก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสหรือเราพยายามบอกกับทุกคนว่าเรา
อืม อืม
happy ดีมีความสุขแต่จริงๆ ThaiPBS เองเราก็มีการเก็บสำรวจใช่ไหมคะผอเรื่องของสุขภาพจิตพนักงานอย่างต่อเนื่องเป็นยังไงบ้างเหรอคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ด้วยตัวงานนะคะแล้วก็ความกดดันความเร่งรีบต่างๆพนักงานมีความเครียดอยู่แล้วนะคะอันนี้ยังไม่นับถึงเหตุการณ์แวดล้อมรอบตัวของแต่ละคนเองครอบครัวหรืออะไรต่างๆที่ทำให้สะสมความเครียดมากขึ้นนะคะแต่จากการที่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ThaiPBS ทำบอร์ดที่เรียกว่าเป็น DIY ที่ให้พนักงานมาแปะสติกเกอร์ความรู้สึกของเขาใน4มิติด้วยกันเนี่ยนะคะมิติที่ถูกแปะมากที่สุดตั้งแต่ทำบอร์ดนี้มาตั้งแต่เดือนสิงหาคมมาจนถึงณ
ค่ะ อืม
วันนี้เลยเนี่ยค่ะก็คือเรื่องความรู้สึกเหนื่อยหมดแรงนะคะนั้นมาเป็นอันดับหนึ่ง
อืม ค่ะ <chuckles> ค่ะ
รองลงมาก็รู้สึกดีรู้สึกปรับตัวได้นะคะทำใจได้อยู่
ค่ะ อืม
แล้วก็ถัดไปอันที่3ก็จะเป็นมิติในเรื่องของความเศร้า
ค่ะ
อาจจะเหงา เปล่าเปลี่ยวนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องความโกรธ
ค่ะ
ค่ะ การสำรวจความรู้สึกของตัวพนักงานเองที่ให้เขามาเลือกแปะความรู้สึกณเวลานั้นณขณะนั้นเนี่ยจริงๆขณะที่แปะมันก็เตือนสติเราไปแล้วในตัวเองนะคะ ว่าเอ๊ะเรากำลังรู้สึกแบบนี้อยู่จริงหรือเราจะวางมันลงได้ไหม เช่นถ้าเรารู้สึกโกรธอยู่ วางลง มองคนที่เขาทำให้เราโกรธเนี่ยด้วยความรู้สึกเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น มันก็อาจจะวางลงได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แต่กิจกรรมแบบ DIY เนี่ยก็จะนำไปสู่การที่ทางสำนัก HR เนี่ยก็จะออกแบบว่าถ้าอย่างนั้น จะไปออกแบบกิจกรรมอะไรที่จะทำให้พนักงานได้เข้าร่วมได้ฝึกสติของเขาในด้านต่างๆมากขึ้นค่ะ
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการเป็นสถานีฮีลใจเราก็ทำมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะคะอย่างที่ผอ.เรียนคือเริ่มแรกมีเรื่องของการพยายามชวนสำรวจความรู้สึกของตัวเองก่อนแล้วก็มีเครื่องมือ
ค่ะ อืม ใช่
อย่างสติสเปซนะคะที่มีกลไกหรือว่ามีฐาน
ค่ะ
station ต่างๆที่ให้เราระบายความรู้สึกของตัวเองได้แต่แน่นอนว่าวิธีการที่จะต้องฮีลใจในความรู้สึกตรงนี้ก็มีเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะก็มีสวนฮีลใจที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้ร่มรื่นตรงนี้นะคะที่เปิดทั้งวันเดินเข้ามาร่วมกิจกรรมต่างๆได้ด้วยตัวเองแล้วก็ล่าสุดก็มี เรื่องของสื่อฮีลใจ อาจจะเป็นข้อความที่ปะอยู่ทุกจุดเดินไปตรงไหนก็เจอมีการถามวันนี้รู้สึกยังไงบ้างนะคะผ่านมันไปไหวไหมเราผ่านไปด้วยกันนะอะไรประมาณนี้นะคะรวมทั้งถ้าเอาโทรศัพท์สแกนก็อาจจะสามารถดูวิดีโอหรือสื่อต่างๆที่จะผลิตต่อเนื่องได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้โฮซึ่งตอนนี้นะคะถ้าใครได้มาที่ Thai PBS ค่ะไม่ว่าจะเป็นลิฟต์ห้องน้ำห้องครัว
มีทุกจุด
canteen หรือว่าโรงอาหารมีทุกจุดจริงๆค่ะเดินไปไหนแล้วมันฮีลใจจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คืออย่างบางจุดเนี้ยถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างรู้ว่าเหนื่อยนะขอให้สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้
ค่ะ
คือบางทีเราอาจจะไม่ได้เจอคนที่จะมาพูดคำเหล่านี้กับเราโดยตรงอะค่ะแต่ว่าพอเราไปอ่านแล้วเราไปเห็นมันเหมือนมันสะท้อนตัวเอง
อืม อืม คืออย่างที่บอกว่าเรื่องของการฮีลใจอะมันเป็นเรื่องการกลับมาที่ใจตัวเอง นะคะดูแลจิตใจตัวเองให้ได้ก่อน
ค่ะ
ซึ่งในขณะที่เราทำงานบางทีเราอาจจะไม่มีเวลาแต่เราไม่ต้องรอเวลาค่ะเราสร้างสิ่งดีๆในใจตัวเองได้ตลอดเวลาแม้แต่ขณะที่เรากำลังนั่งประชุมอยู่หรือนั่งทำงานอยู่
ค่ะ
เราไม่ต้องรอแบบเดี๋ยวขอฉันออกไปเงียบๆคือถ้าทำอย่างนั้นได้ก็ดีนะคะซึ่ง ThaiPBS ก็มีสเปซ เงียบๆที่จัดไว้ให้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเรายังทำไม่ได้เรามีงานอยู่ตรงหน้าเนี่ยบางครั้งการกลับมาระลึกรู้ถึง อารมณ์ตัวเองถึงความรู้สึกมีข้อความเตือนใจแปะอยู่ตรงนั้นตรงนี้ให้เราเห็นคือมันช่วยนำพาเราไป
อืม
ได้ง่ายขึ้นแล้วจริงๆข้อความเหล่านี้ถึงมันจะเป็นตัวหนังสือหรือเป็นสื่อแอนิเมชันเนี่ยแต่อยากให้รู้ว่ามันผ่านใจของคนทำทุกคนในนี้ที่อยากบอกเพื่อนอยากบอกกันและกันอยากทำให้ทุกคนมีความรู้สึกที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะผอคาดหวังว่า โครงการนี้จะ ให้อะไรกับพนักงานหรือว่าจริงๆมันกลับไปเป็นประสิทธิภาพประสิทธิผลในการทำงานที่ดีมากขึ้นยังไงบ้างคะ
คือประเด็นเรื่องประสิทธิภาพอันนั้นใช่อยู่แล้วนะคะแต่ว่าในฐานะผู้บริหารเนี่ยเราเชื่อว่าความแข็งแรงทางสุขภาพใจของพนักงานเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญซึ่งมันอาจจะวัดไม่ได้นะคะแต่ว่าแค่ให้พนักงานรู้สึกดี รู้สึกว่าเรามีคุณค่านะคะเรามีเพื่อนเรามีคนที่พร้อมรับฟังเรามีบ้านหลังที่สองเราเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยนะคะ คิดว่านั่นคือเป้าหมายที่อยากเห็น รอยยิ้มของพนักงานคือเดินเข้ามาแล้วรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่มีคุณค่า เป็นวันที่สร้างรอยยิ้มได้เนี่ยเท่านี้เนี่ย เชื่อว่า สังคมมันก็จะดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ความสวยงามในที่ทำงานมันก็จะเกิดขึ้นได้ในใจของพวกเราอะค่ะ
ค่ะเอาง่ายๆบางคนถ้าเกิดว่ามีความทุกข์มากๆเลยในการไปทำงานเช้ามาไม่ต้องแค่เช้าวันจันทร์ทุกเช้าอาจจะรู้สึกไม่อยากตื่นไม่อยากมาทำงานเลยแต่ถ้าเขารู้สึกว่าที่ทำงานเนี่ยเป็นเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งที่ฮีลใจเขาได้
อืม ใช่ค่ะ
การที่อยู่ที่ทำงานแล้วใช้เวลาอย่างเต็มที่
อืม
เวลาในการที่เราจะโอ๊ยเหนื่อยจังไม่อยากทำมันก็จะหายไปด้วยเหมือนกันนะคะ
หรืออย่างน้อยเนี่ยอาจจะทำให้เพื่อนๆพนักงานกล้าพูดคุยต่อกันมากขึ้น
ค่ะ
คือคิดว่าคนจำนวนไม่น้อยเลยอะค่ะที่พอมีความรู้สึก กดดันก็จะเก็บกดเอาไว้กับตัวเองเพราะคิดว่าปัญหาส่วนตัวเราไม่ควรแชร์ออกไป หรือว่าเราไม่อยากทำให้ใครรู้สึกว่าเรามีปัญหาคือจะมีแบบนี้เยอะหรือไม่อยากพูดออกไปเดี๋ยวมีปัญหากับเจ้านาย
ค่ะ
บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะน้อยลงถ้าเรารู้สึกว่า
อืม
ที่ ThaiPBS เนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัย
ค่ะ
ที่เราพูดคุยกันได้นะคะเราเขียนบอกก็ได้ถ้าเราไม่อยากพูดกับใครเราเขียนบอกเราส่งต่อกันได้เรารับฟังกันได้จริงๆไม่ใช่แค่พูดการรับฟังนี่ก็สำคัญการฝึกฟังกันฟังกันให้ได้ยินจากหัวใจ
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ฟังกันในหน้าที่การงานอย่างเดียวแต่ใช้หัวใจฟังกันด้วยอะค่ะ แค่ฝึกพูดและฝึกฟังกันให้ได้ยินเนี่ยมันก็ช่วยในการทำงานทุกๆด้านอยู่แล้ว
อืม
โดยไม่ต้องถึงขนาดตั้งเป้ามากเนาะแต่มันจะค่อยๆไปอะค่ะแล้วมันอาจจะเปลี่ยนความสัมพันธ์หลายๆอย่างโดยที่ไม่ต้องแก้ไขอะไรเยอะแยะคือแค่ความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยบางอย่างการขอความร่วมมือบางเรื่องมันจะง่ายขึ้นด้วยซ้ำไปค่ะ
ในฐานะ ที่เป็นองค์กรสื่อสาธารณะด้วยนะคะ แต่ละปีเรามียุทธศาสตร์ ซึ่งในปีนี้เองก็เป็นเรื่องของสุขภาพจิตนะสังคมแบบนี้ การที่เราพยายามเป็นหนึ่งในองค์กรต้นแบบค่ะ ผอ.คิดว่าอะไรอีกบ้างที่เราจะทำหลังจากนี้
น่าจะเปิดพื้นที่
ค่ะ
ให้คนอื่นๆได้เข้ามาเรียนรู้สิ่งที่พวกเราทำกันด้วยนะคะ แล้วก็ ดิฉันเชื่อว่าพนักงานของ ThaiPBS ทุกคนก็พร้อมจะเป็นมัคคุเทศก์เป็นพี่เลี้ยงที่จะบอกเล่าเรื่องราวของพวกเราเนี่ยให้คนอื่นๆที่มาเยี่ยมบ้านเราด้วยความภาคภูมิใจไม่ใช่แค่ในเนื้องานที่เขาทำแต่ภาคภูมิใจในการที่เป็นคนสื่อสาธารณะที่แข็งแรงทั้งสมองทั้งปัญญาทั้ง
ค่ะ
จิตใจความรู้สึกอะค่ะนะคะเราน่าจะเป็นต้นแบบได้ด้วยตัวเราเองทั้งหมด
ค่ะ เห็นได้ว่าบทบาทของสื่อสาธารณะวันนี้เราไม่ได้ทำแค่งานสื่อเพียงด้านเดียวนะคะ แต่เราเปิดพื้นที่ของเราให้เป็นสาธารณะ
อยากใช้คำว่าเวลาที่เราพูดว่าแบรนด์สื่อสาธารณะมันอยู่ในตัวตนเราทุกคน
ค่ะ
และการที่เราสะท้อนจิตวิญญาณของความแข็งแรงทั้งร่างกายจิตใจทั้งสุขภาพใจอ่ะมันคือแบรนด์สื่อสาธารณะ
ค่ะแบรนด์ที่แข็งแกร่งเราเป็น
ค่ะ
DNA Thai PBS นะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณผอ.มากเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง station นะคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าบางทีเนี่ย ใช้แรงสักหน่อย ในการที่เราจะฮีลใจตัวเองนะคะ ดึงมันขึ้นไปแบบนี้ก็จะเป็นรูปดอกไม้ที่เบิกบานค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดนะคะของสวนฮีลใจ Thai PBS ค่ะ ที่พรินเองก็อยากจะชวนคุณผู้ชมนะคะ ที่ผ่านไปผ่านมาละแวกนี้ หรือว่ามีความตั้งใจมาเยี่ยมเยือนสวนของเราได้ค่ะ มาฮีลใจไปด้วยกันนะคะ กับกระบวนการดีๆ โปรแกรมที่น่าสนใจอย่างที่พรีนได้ทดลองทดสอบให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ จะเห็นได้นะคะว่าบางครั้งการออกแบบพื้นที่ดีๆ พื้นที่ที่มีอยู่รอบตัวก็สามารถเป็นพื้นที่ฮีลใจได้ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่จะลงจิตใจ หรือแม้แต่ที่ทำงานเองก็ตามค่ะ เห็นแบบนี้หลายท่านสนใจนะคะ พิงก็ขอต้อนรับนะคะในฐานะ Thai PBS ค่ะ มาเยี่ยมชมกันได้มาสร้างประสบการณ์ดีๆในการฮีลใจ กับสวนฮีลใจ Thai PBS ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาราชการนะคะ คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าการสำรวจความคิดเห็นของวัยแรงงานคนรุ่นใหม่ค่ะ ถ้าให้เลือกระหว่างองค์กรที่ให้ค่าตอบแทนสูง แต่บรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดันและภาวะความเครียดในการทำงาน กับองค์กรที่ค่าตอบแทนอาจไม่ได้สูงมาก แต่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตและการใช้จ่าย แต่ว่ามีบรรยากาศที่เอื้อต่อการทำงานด้วยจิตใจที่ดีมากกว่า หลายคนเลือกแบบที่2นะคะ ดังนั้นวันนี้เรื่องของเงินและสุขภาพจิตกลายเป็นหนึ่งปัจจัยที่คนทำงานอาจจะต้องพิจารณา เพื่อที่จะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของตัวเอง ควบคู่ไปกับบรรยากาศในการทำงาน แล้วก็ประสิทธิภาพในการทำงานของตัวเองด้วยค่ะ แน่นอนนะคะว่าการลงทุนในการสร้างบรรยากาศการทำงาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนั้น จึงถือว่าเป็นความท้าทายและเป็นการบ้านของทางสถานประกอบการต่างๆ ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะหากพนักงานมีสุขภาพจิตสุขภาพใจที่ดี ก็จะกลับมาเป็นความสัมพันธ์และความผูกพันภายในองค์กร และนั่นคือการลงทุนเพื่ออนาคตขององค์กรด้วยค่ะ และนี่คือทั้งหมดของนครฮีลใจในวันนี้นะคะ